โอ้โหออกแล้ว
โดนดำตื้น
โอ้ย
ใหญ่ดีกว่า ทีแรกเหมือนจะไม่ใหญ่
ใครดีกว่า
หืม อืม
หวานหวานไว้ โอ้ยใหญ่ดิ
เดี๋ยวดี
เดี๋ยว
แอบกันมั้ง
มีอ่ะ
อุ้ยสองเงี้ยง
เป็นจังไหนล่ะครับเอ้ย
สองเงี้ยง
โอ้คู่เลยเว้ย
ไหนพี่ตัวไหนโอ้ตัวเดียวกันอีก
ตัวเดียวกันเนี่ย โอ้โหมาเอ้ย
กด ลงนะ
ไม่หลงหรอก
ข้างป่า
โอ้ย ใส่เดิมเลย ใส่เดิมเลย
อ๋อ
พอแล้ว
เดี๋ยวฉีก
ฉีก
พอ
โอ้โห
เฮ้ยติดต้นไม้ปะ
เข้าแล้ว ออกแล้วออกแล้ว
ออกทางกระต่ายก่อน โอ้โห
สายเดิมเลย
โอ้โหใหญ่กว่า
พี่ดูคันพี่ลงเนี่ยบอกไซส์เดิม
ใหญ่กว่าเดิม
ลงหมดคันเลย
ใส่ ตัวพอกันเลย
มาเลย
ซาสึเกะอีกแล้ว เห็นแล้วเมื่อกี้โอ้โห
ตาผมรู้จักแต่สเกตนี่ไง
เห็นแล้วโอ้โหเนียนๆเลยเมื่อกี้ เฮ้ย ฮู้ ยังไงล่ะ เฮ้ย โว้ ขาสั้นอีกแล้วครับ
ย่ำกว่าจะดมเดี๋ยว
ยอมมาหน่อยนึง แดงก็เอ็มกล้อง
พอแล้วลูกค้าไม่กลับบ้านแล้ว
บอกแล้วเบากว่าหน่อย
ได้คนเดียววะดิ ส่งกลับบ้านก่อนคนนึง